ทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่ ซอยร่มเกล้าสิบแปด หมู่บ้านเคซีกรีนวิลล์ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทำเลใกล้แอร์พอร์ตลิงค์ลาดกระบัง ใกล้มอเกษมบัณฑิต ใกล้เคหะร่มเกล้าที่ดินบึงกุ่ม เราตกแต่งต่อเติมหลังคาตีระแนงด้านข้างเพิ่มความเป็นส่วนตัว และประตูหน้าบ้านเราใช้เป็นแบบสไลด์เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย เปลี่ยนประตูเปลี่ยนหน้าต่างให้ใหม่ด้วยนะคะ หน้าต่างก็เป็นกระทุ้งลายไม้สวยๆเลย มุมชั้นวางทีวีต้องบอกว่าสีสวยสบายตามาก หลังนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์แถมไว้ให้ครบเลยค่ะ โซฟาโต๊ะทานอาหารชั้นวางทีวี มุมห้องครัวก็สวยๆสว่างๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ยังมีก๊อกน้ำนะคะสำหรับวางต่อเติมเครื่องซักผ้าไว้ให้พร้อมด้วย ทำเลของหลังนี้อีกครั้งค่ะ ถ้าออกจากปากซอยเราไปนะคะ เลี้ยวซ้ายจะไปทางมอเกษมบัณฑิต ออกไปถนนรามคำแหงแยกร่มเกล้าตัดไปมีนบุรีได้นะคะ หรือถ้าออกขวาก็ไปทางแอร์พอร์ตลิงค์ลาดกระบังนะคะ ตรงไปพญาไทได้ แล้วก็วงแหวนตะวันออกได้ค่ะ แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นลาดกระบังนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ การเดินทางค่อนข้างสะดวกเลยนะคะ มีรถเมล์และสองแถววิ่งผ่านหน้าปากซอย เฟอร์นิเจอร์ตามรูปเราแถมให้หมดเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ หมู่บ้าน เค ซี กรีนวิลล์ ร่มเกล้าสิบแปด เป็นเนื้อที่ สิบแปด ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่เรามีเตียง มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะ เครื่องแป้งแถมไว้พร้อมนะคะ หลังบ้านเราไม่ติดใคร เรทการผ่อนคร่าวๆประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้และดอกเบี้ยณปัจจุบัน ฝากบ้านสวยๆ หมู่บ้าน เค ซี กรีนวิลล์ ร่มเกล้าสิบแปด ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันในหลังถัดไปนะคะ